กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ มาพบมาพ้อกับน้องยุคือเก่าจ้า วันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องยุนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้น้องยุก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาดูวิธีการอบกล้วยนั่นเองพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ้าไผเคยอบก็อาจจะงานบ้านเนาะ แต่ว่ากล้วยนี่คือเจ้านายจะให้ทำนานๆทีเนาะ ไม่ได้ให้ทำบ่อยเนาะ แต่ว่าน้องยุมาอยู่บ้านเพิ่นกะประมาณ 3 ปีเนาะ กะช่วงปีที่แล้วนะเฮ็ดบ่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่ปีนี้กะเพิ่งเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันว่าน้องยุวิธีอบกล้วยน้องยุเป็นแบบใดนะจ๊ะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย น้องยุนะคะ จะพูดไปด้วยทำไปด้วยนั่นเองเนาะพ่อพี่น้องเนาะ วิธีอบก็บ่ยากพ่อพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาอบตอนแรกเนาะ เฮาต้องตั้งเวลาเนาะ ต้องใส่ไฟแรงพ่อพี่น้อง มันจะมีสามไฟเนี่ย มันจะสามารถปรับได้สามอันนี้เนาะ คือแรงแล้วก็อ่อนแล้วก็กลางพ่อแม่พี่น้อง กลาง อ่อน กลาง แรงเนาะจ้ะเนาะ ว่าซั่นซา ก็คือขั้นตอนแรกเนาะ ถ้าเฮาอบขั้นตอนแรก เริ่มแรกเลยนะคะ ต้องใส่ 3 ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง 3 ชั่วโมง ใส่ไฟแรงเนาะ ใส่ไฟแรงไปเลย หลังจากนั้นเฮากะ พอมันได้ 3 ชั่วโมง มันก็จะปิดเองอัตโนมัติเนาะ เครื่องเนี่ยจะปิดเองอัตโนมัติ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็มากลับด้านพ่อพี่น้อง กลับด้าน หลังจากนั้นเฮาก็มาเบิ่งว่ากล้วยเฮาน่ะแข็งสุกส่ำใดนะ มันสิบ่สุกเลยแหละพ่อพี่น้อง มันสิได้เฮ็ดอีกประมาณสองรอบเนาะ สองรอบพ่อแม่พี่น้อง ก็กว่าสิได้อันหนึ่งเนาะ ก็ประมาณครึ่ง 8 ชั่วโมงเข้าไปแล้วล่ะพ่อพี่น้อง ประมาณ 6 7 8 ชั่วโมงเนาะ กะสำหรับเฮ็ดกะ แบบว่าเอาตรงๆ มันกะบ่ได้ยากบ่ได้ง่ายพ่อพี่น้อง แค่ว่ามันใช้เวลาเนาะ แต่ว่าแบบบ่ค่อยมี บ่มีขายนะ ยุรู้สึกว่าบ่ค่อยมีขายนะแบบเนี้ย แต่ว่าแซ่บได้พ่อพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดสำหรับคนกิน เฮ็ดกินเล่นน่ะนะ แต่เจ้านายยุน่ะเพิ่นออกกำลังกายพ่อพี่น้อง เพิ่นออกกำลังกาย เพิ่นก็เลยแบบกินพวกอันนี้เนาะ เพิ่นปั่นจักรยาน เฮ็ดทุกอย่างออกกำลังกาย เพิ่นเป็นคนรักสุขภาพพ่อแม่พี่น้อง เจ้านายน้องยุเนาะ ชื่นชมมากๆนะ บ้านหลังเนี้ยเขาออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายดีขนาดเลยนะ ออก ออกกำลังกายนะพ่อแม่พี่น้อง ออกทั้งหมา ตอนนี้ออกหมา หมาน่ะออกทุกมื้ออยู่แล้ว คือน้องยุน่ะสิพาไปเดิน แต่ว่าเดินแบบว่าบ่ได้แบบออกกำลังกายแบบว่าอิหยังเขาเรียกแบบว่าบ่ถึงขั้นแบบว่าอันนี้นะ เดินธรรมดาเนาะ แต่เดี๋ยวนี้กะวันอาทิตย์หนึ่งก็ต้องไปเดินอยู่สวนพ่อแม่พี่น้อง ยุก็ไปด้วยก็ดีพ่อแม่พี่น้อง เฮาเองก็ได้ออกกำลังกายนำหั้นนะ รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นได๋พ่อแม่พี่น้อง คือแต่ก่อนน้องยุแบบบางทีกินข้าวบ่แซ่บก็บ่อยากกินหั้นนะ แล้วพอเฮามาออกกำลังกายบ้าง เฮ็ดงานบ้าง มันรู้สึกว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เรื่องจริงนะ น้องยุอยากจะบอกนะว่าการออกกำลังกายนี่ดีมากๆเลยนะ เจ้านายน้องยุเนี่ย อายุเพิ่น 50 แล้วได๋พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังงามอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นน่ะออกกำลังกายทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอนั่งแบบอันนี้เด้อ เพิ่นน่ะออกกำลังกายแบบทุกอย่างอะ เล่นโยคงโยคะอิหยังทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นออกกำลังกายเพิ่นเฮ็ดหมดพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็กลับด้านแบบซี้เนาะ ลูกหนึ่งนะหั่นประมาณ แล้วแต่เนาะ ถ้าลูกใหญ่เฮาก็หั่นสี่ ลูกเล็กเฮาก็หั่นสาม พ่อแม่พี่น้อง หั่นสามกลีบ สามเงี่ยมหั้นนะ เว้าแนวใดภาษาบ้านนอกเฮาน่ะ นี่นะ งาน เพิ่นสิเรียกว่าได้พ่อแม่พี่น้อง น้องยุต้องบอกเลยนะว่าคนที่เฮ็ดงานบ้านเนาะ ไม่ใช่แค่น้องยุนะคะ หรือว่าทุกๆคนเนาะ งานบ้านนี่มันคืองานที่ความอดทนต้องระดับสูงเลยนะพ่อพี่น้องนะ ถ้าไม่มีความอดทนสูงนี่อยู่ไม่ได้นะงานบ้าน มันก็เอาตรงๆนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบอยู่คนเดียวแด่พ่อพี่น้อง ชอบเงียบๆหั้นนะ บ่ถึงขั้นว่าอยู่คนเดียวอหลีอหลอดอก แต่ว่าบางคนชอบเงียบๆเนาะ แต่คือน้องยุนี่ชอบเงียบๆเด้ แต่ว่าเฮาทำงานเสร็จเฮาก็แล้วไปพ่อพี่น้อง มันก็บ่มีหยัง เฮาแค่รู้หน้าที่เฮาแม่นบ่ เฮาบ่ได้มีอิหยังละมากมายหั้นนะ มันก็โอเค อันนี้น้องยุจะใส่เพิ่มนะ เพราะว่า แห้งเกินไป เห็นบ่ อยู่ข้างล่าง เพราะว่าจะหั่นเพิ่มใส่ถาดหนึ่งอีก เนี่ยมันจะชอบติดกันแบบนี้เห็นบ่ แล้วเฮาก็บี้ออก บางทีเฮาเอาวางใกล้กันนะ มันก็ติด มันก็จำเป็นได้วางได้พ่อพี่น้อง เพราะว่าอัน ນ້ອງຍຸນັ້ນມາຢູ່ບ້ານນີ້ເຮັດເປັນທີ່ວ່າອັນ ວຸ້ນກໍເຮັດເປັນໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດເປັນຢູ່. ຕອນຊ່ວງໜຶ່ງກະນ້ອງສາວເພິ່ນເຮັດວຸ້ນເນາະ ເຮັດວຸ້ນຂາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວຸ້ນແບບ ເຮັດແບບດອກໄມ້ອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ແບບຊີ້ນະ ກໍເຄີຍເຮັດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງໜຶ່ງກໍເປັນ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຮັດແລ້ວ ກໍລືມໆໄປບ້າງ. อันนี้ได้แล้ว ມັນກໍຄ້າຍໆອັນນີ້ແຫຼະ ມັນກໍຈະ ຖາມວ່າມັນແຕກຕ່າງຈາກກ້ວຍເຮົາຕາກໄໝ? ແຕກຕ່າງນະ ອັນນີ້ມັນຊິຫອມກວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມແລ້ວກໍຫວານ ຫວານ ຫວານແບບຫອມກວ່າ ແຊບກວ່າ ວ່າຊັ້ນຊະ ພາສາງ່າຍໆ. ນີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍອາກາດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ช่วงนี้อยู่กรุงเทพมหานคร อากาศดีมากนะช่วงนี้ น้องยุชอบอยู่นะ หน้านี้โอเคอยู่พ่อแม่พี่น้อง ແຕ່ວ່າຄິດຮອດບ້ານ ອາກາດຍາມນີ້ແບບຄິດຮອດບ້ານນະ ນ້ອງຍຸແບບຢູ່ບ້ານມັນຈະໜາວເນາະ ມັນໜາວແລ້ວແບບມ່ວນນະ ລົມ ຫົວລົມມັນອອກນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຂີ້ຄ້ານອາບນ້ຳ ມັນໜາວໂພດ. ຄິດໃສ່ຕອນເຈົ້າຂອງຕອນຢູ່ບ້ານເນາະ ຄິດໃສ່ແບບຍັງຕອນຢູ່ບ້ານລາວຫັ້ນນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນຍາມນີ້ ໂອ້ຍ ເວລາອາບນ້ຳນີ້ສ່ຳແລ່ນຜ່ານນີ້ 5 ນາທີ. ຕອນນັ້ນຈຳໄດ້ເນາະ ຕອນນັ້ນຍັງບໍ່ທັນມີນ້ຳປະປາເນາະ ໄປຕັກນ້ຳຢູ່ໃນແບບບາດານເນາະ ມັນເປັນນ້ຳອິ້ວເອົານະ ອິ້ວເອົາແບບເນີ້ຍນະ ໄປຫາບເອົາເນາະ ສະໄໝຕອນຍັງນ້ອຍ ເຫັນບໍ່ ຈັ່ງບໍ່ສູງ ຄົນລາວ ຄົນລາວບໍ່ສູງຍ້ອນແບບຫາບນ້ຳຫັ້ນນະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຫາບເອົາສະໄໝແຕ່ກ່ອນ ຫາບເອົາແລ້ວກະຫາບມາສອງຄຸເນາະ ອາບຄຸດຽວ <laughs> ພໍຈັ່ງບໍ່ຂາວນຳເຂົາຍັງວ່າຢູ່ ໂອ້ຍ ແລ້ວກະມ່ວນ ພໍ່ແມ່ຕອນນ້ອຍ ຄິດພາບຕອນຍັງນ້ອຍແລ້ວກະຄິດຮອດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກວ່າຕອນເປັນເດັກແບບເຮົາບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫັ້ນນະ ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງປານໃດເນາະ ແຕ່ພໍເນີ້ຍແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມຮັບຜິດຊອບສູງ ຄືແບບວ່າ ມັນປະມານວ່າເຮົາຕ້ອງເປັນຄົນຫາເງິນຫັ້ນນະ ເຮົາເໝືອນກັບວ່າ ในความรู้สึกนะ แบบห้ามเจ็บห้ามป่วยนะ คือประมาณนี้เลยนะพ่อพี่น้องนะ เนาะ ชีวิตคนเรามันก็ต้องใช้เงินน่ะนะพ่อพี่น้อง ต้องทำใจ อันนี้ยุจะปาดใส่เพิ่มนะ ก็เลยแบบยัดใส่ให้มันหมดๆ ไป เดี๋ยวจะเอาอันนี้ ก็แบบจะปาดใส่เพิ่มด้วย แล้วก็ยัดใส่เลย นี่ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวน้องยุจะพามาเบิ่งวิธีปาดเลยเนาะ อันนี้ไว้นี่ก่อน จะปาดให้ดูนะคะทุกคน นะ แต่ว่าน้องยุก็เคยลงไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ตั้งแต่ว่าหลายเดือนที่แล้วเนาะ แต่ว่าเพราะว่าตั้งแต่คนติดตามยังน้อยๆ พุ้นนะ คนติดตาม 400-500 คนน่ะ อันนี้ก็พ่อแม่ FC คนใหม่ก็ติดตามมาหลายอยู่เนาะ ก็เลยให้เพิ่นเบิ่งซาว่าซั่น นี่นะ ก็มาเรียนกันนะจ๊ะ เสร็จก่อน ถ้าอันใดมันใหญ่ เฮาก็ใส่กลางไปพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งสิได้แห้ง มันจั่งสิได้ความร้อนหลาย นี่ นี่อะจ้ะพ่อพี่น้อง น้องยุก็จะเอาอยู่ชั้นบนนะคะ อันนี้ประมาณอีกรอบหนึ่งสองรอบก็ได้ แล้วก็จะทำการอบนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นบ่พ่อพี่น้อง อันนี้ก็จะทำการ อันนี้จะใส่เลข 2 พ่อพี่น้องนี่ อันนี้ใส่เลข 2 เห็นบ่ อันนี้ใส่เลข 2 นะคะ แล้วก็จะอบ 2 ชั่วโมง เพราะว่าอันนี้มันใกล้สุกแล้วพ่อพี่น้อง การอบนะคะ คลิปนี้นะคะพ่อพี่น้อง ถ้ารักถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องยุนะจ๊ะ แล้วพบแล้วพ้อกับน้องยุใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย